สบายดีเด้อพี่น้อง แม่หมอนมาตลาดแลงเด้อ ตลาดแลง มาซื้อปลาก่อน โลเท่าไหร่
โล 30,000
โล 30 เอาโลหนึ่งเด้อ
โลเดียวอะ
เออ หาเบิ่งดูโตหนึ่งโตโลโลดค่ะ โล 30 พี่น้อง เออ เอาโตเดียวโลด ฮะ อ่อนหน่อยหนึ่งเด้อนะ อ่อนอยู่เด้อฮะ บ่ได้ฮอดโลเด้อ กะจะหาเบิ่งบัดละ 2 โตโลเบิ่งฮะ เออ เอา 2 โตโล เออ เออ 2 โตโลพอ เอาโลเดียวพี่น้อง 30,000 กีบ บ่แพง
30 เด้อ
โดย มา ไปไว้ในรถก่อน ย่านจะหิว <laughs> มาเบิ่งปลาหมึกไข่ 25 บ่ล่ะนี่ เอาอันหนึ่ง 25,000 ปลาหมึกไข่ คือปลาหมึกไข่ 25,000 เอาละ ตลาดแลงเด้อพี่น้อง ตลาดแลงเฮาก็มีส่ำนี้แหละ โดยแบบ ไปเลาะไปนำกัน ตลาดแลงนำกันเด้อ ค่ำจักหน่อยก็เลิกแล้วนี่ ตลาดแลงบ่ได้อยู่ค่ำนะ 5 โมงนี่ก็หมดคนเลยเด้ ตลาดนี่ กินอยู่ ได้กินอยู่หน่อไม้นะ ได้ซื้อดอก หน่อไม้กินบ่ได้ซื้อดอก หน่อไม้ไร่ กอง 10,000 กีบ กองละ 20 บาท เบิ่งไส้พี่น้อง ไส้งัว นี่เอาไส้บ่ เอาแต่ไส้เด้อ เอาโลหนึ่งล่ะ
เอาหยัง
โล 40,000 กีบ
50 ไปเลย
ซี้นงัว
50 แล้วนะ
นะ ห้าก็ห้า
โดย เอาตันๆ พัน
50,000 ซี้นแห้งงาม
เอาบ่เพีย
โซนทางนี้เนี่ยขายเป็ดขายไก่ คอเป็ด คอไก่ โซนขายเป็ด โซนขายไก่ <laughs> กินไปสั่งอันซื้อมันยังว่าได้กินเลยนะฮะสามสั้นหายังอยู่ ซื้อใส่อ่อนนั่นงัวนี่ โลหนึ่ง40มือปิ้ง จักสิปิ้งจักสิต้ม โอ้ยข่อยอยากซอยยังข่อยสิเอาอยู่บ่อันนี้บ่หึ
อ้าวเฮ็ดได้ไหล
หึข่อยคือบ่อยากเอาแท้
นี่นะ
งัวหรือควายนี่
กล้วย
ควายเบิดบ่
แม่นนี่ตัวนี้งามเนาะ
อันนี้ก็โลเท่าไหร่ก่อนนี่นะ
อันนี้โล80
เออโล80
เอาตัวนั้นบ่หรือเอาตัวนี้
เออ เบิ่งเอาตัวนี้ซะเมื่อไว้ออม
แม่นเด็กมันงามเอาบนนี้เลยนะปะ
บ่ ข่อยสิไปเอาสักดอกสิให้กินจนหมดตัวบ่ได้
อันนี้โลปลายนี่เอาบนเลยนะแสนหนึ่งหรือจะเอาไว้เอาผู้ใดสะอาดลองดูก่อน
เออเอาใส่
น้อยเดียวหนึง
กล้วยวีเท่าได้กล้วยนี่
กล้วยหวี 5,000
สิมาห่อข้าวต้มก็ มี5,000ซ้ำให้หมดนี่10บ่ได้บ่นี่ <laughs> ได้แต่หา
ได้แต่
เอาสองหวีเอา เฮ็ดบดบ้านเฮา เฮ็ดบดคอน
ยายนี่งามๆนี่
แม่ยังอันนะเท่าไรอันนั้นนะ
200,000นี่ตื้มมาเลยอุ้ยตื้มหลายแท้ป่ะ
โอ้ย บอกว่าให้เอา100,000ให้ 200,000อีกบาทนี่
โอ้ย เสียไปไว้ผู้ใดนี่ตัวตื้มงามแท้ๆเขาให้อยากปาดออกได้นี่
มึงกว่าฮะ
เออออกซะบ่ ตื้มมาเลยซะ
เอาก็เอา
บ่เอาจังไดงามแท้
อ่ะมาหอเทือนแล้วบัดนี้โอ้ยเมื่อยหลาย ไปตลาดแล้วก็เมื่อย ได้ขนมมานี่จักขนมไม่ยังแม่มอนบ่เป็นเอิ้นดอกนี่
สวัสดีปาลุง
มาสู่ข้าวหอมกินมาสู่ลูกสู่หลานกินนี่ มากินน้ำกัน <laughs> ได้สั่งได้ใส่งัว ได้ปลานิล แล้วก็ ปลาหมึกไข่ นี่กล้วยสิห่อข้าวต้ม อื่นพระดอกสิห่อมื้อนี้พ้นตกเลยบ่ได้เกาะตอง ก็ได้ซีน มุน ไว้ปิ้งไว้ออมเสร็จยังก็เห็ดแล้ว นะ <laughs> มากินขนมน้ำกันเด้อ ขนมมันนี่แซ่บได้นั่งลุงได้พาสื่อ20,000หมดนี่ บ่แพง ก็กินอยู่บ่หลายๆมานาเอ้ยมาแม่ลูกมากินนมมาลูกมา มา น้อยด่าไว้ กินนมมา ไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
แม่เขามาก่อน
เฒ่าเขามาแล้ว
เพราะมันตกมันเกี่ยวบ่ได้
ฝนตกแล้วมื้อนี้
มันตกทำเรา
แล้วมีบ่ในปกเขาฮะ
นี่ไอ้แม็กเอามา ผาบัดใหญ่
ผ้าบัดปกเขาบ่ให้พ้นห้ำมาแล้ว ตอนเอาเขาเอาไปกองไว้นะ เผ็ดๆนัวๆขนมจักเขาเอิ้นขนมเอียง มันมอนก็เป็นเอิ้นเลยนี่ก้อนมันเนี่ยนี่ขนมเอียงอันนี้ มันจักเอิ้น เบิ่งไขมันพุ่น เป็นหมัดเป็นหมัดไขมันแม่มอน <laughs> เป็นตาละอายไขมันเนี่ยอุ้ยโพดละ เฮ้ยได้มันสิลง ใกล้จะแล้วหรือบ่เกี่ยวเขา
แล้วทำใหญ่ค่ะเขาว่าแล้วแล้ว ใหญ่สองไห แม่เราเกี่ยวได้ครึ่งหนึ่ง
ยังไห้ใหญ่บ่เลยนะ ยังไห้ใหญ่สองไห้
มาหน้ากับไปขัดผมในแม่มุ่นบ่
ไปนำกัน แซ่บบ่ข้าวหอมขนมมัน
เอาเข้มๆ น่ะ
เค็มๆนัวๆมันๆแซ่บแล้ว
เขาจะทอด
เขาขายเทื่อละ15,000ขึ้นไป เขาขายอันนี้20,000นี่ 15,000มันก็สิน้อยกว่านี้ ก็สิประมาณนี้
ตลาดแลง
ตลาดแลงนี่สิประมาณนี้ได้ 15
15บ่
นี่
อันนี้
หมดนี่20,000 เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขกันเด้อ เอา 6 นาที มีต่ออ่ะ มี 6 นาทีละ
มีใจก็บ่เห็น เลขน้อย
สี่แล้วบ่า เลขสี่แล้วบ่า บ่เห็นนี่แหละ เจ้าเด็กน้อย ให้บ่เห็น ไปผู้เฒ่าก็ยังเห็น <laughs> เลขสี่ เออ นี่ก็ต้องห่อข้าวต้ม
ต้องงาม
ห่อข้าวต้มใส่ถั่วดำ ถั่วดำก็มาไว้ละ ฝนตกเลย ได้ไปได้ห่อ
มันแห้ง ตกแห้งแห้ง
อยู่โรงเรียนนะ
ลมก็มี ฝนก็มา คือเป็น
แห้งก็บ่เฮิง แห้งคราวเดียว
ผ้าห่อ
แห้งบ่โดน ผ้าฮ้องผ้าแตก เดี๋ยวสิอาบน้ำ
มีลมบ่แห้งเนาะ มีลมบ่แห้งหวะ
ลมบ่แห้ง
ลมธรรมดา
เฮ็ดกินหยังอยู่เฮือน
เฮ็ดนะ บ่มีแนวกิน
จะมากินพี้ล่ะ สิต้มใส่งัว
แม่เราอิ่มแล้ว เราบ่อยาก
บอกโต้นแล้วมากิน
แม่เรามีแต่ว่า กินแล้ว กินแล้ว
ไปต้มใส่จังหน่อย ต้มใส่แจ่วเพี้ย กับ
มันช่างในกล่อง
ปลาหมึกไข่ ซื้อปลานิลโลหนึ่ง สองโต 2 โตโล เจ็ดกันเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย กดออกปะ กดอันตัวสุด